กะมาฮอดนะครับผม อุดรธานีนะครับผมอำเภอหนองวัวซอพี่น้องเด้อเป็นคันที่สี่ของหมู่บ้านนะครับตัวนี้นะครับ คันที่สี่นะครับเดือนที่แล้วเขาก็มาติดสองเครื่องนะครับ อยู่บ้านบักหยานะครับบ้านหมากหยานะครับผม อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับรอบนี้ขึ้นมาสาม สามชุดสามคันนะครับผม นะครับหลังจากเขาติดจาก ยูทีนะครับโคราชบ้านเองพุ่นละครับสี่คันนะครับ เมื่อวานนะครับผมไล่จากวังน้ำเขียวลงมาปักธงชัยสามวังน้ำเขียวหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ แล้วก็นะครับขึ้นของ นะครับ กลัวสิแล้ว กลัวสิคนเมาสิตื่นพี่น้องก็สี่โมงพอดีเลยนะครับ นะครับก็เลยมาฮอด ประมาณ บ่ทันได้พอสี่โมงดอกพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ สิเฮ็ดให้มันแล้วก่อนห้าโมงอยู่ ห้าโมงแลงแล้วก็ ห้าโมงแล้วบ่ดอกเบิ่งทรง <laughs> ประมาณห้าโมงน้อยๆแหละคิดว่า เสร็จแล้วนะครับเฮาก็สิไปติดอยู่ที่อำเภอกุดจับ ห้าสิบแรงคือกันนะครับผมภายในมื้อนี้ล่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเข้าฤดูหนาวแล้วมันสิค่ำแน่จะอาจจะได้ไต่ไฟอยู่นะครับจัก บ่เกินชั่วโมงนะครับไต่ไฟ ก็สิไปก่อนก่อนค่ำอยู่นะครับไปอยู่บ่ไกลกันนะครับประมาณ บ่กิโลนะครับกุดจับนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นห้าสิบแรงสีน้ำเงินนะครับสีเขียวนี่เป็นของอีหยังเนาะ เอ็ม ยู บ่ สีเขียวเป็น เอ็ม ยู สี่สิบเก้านะครับอยู่มื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะครับ อยู่หนองบัวลำพูนะครับสุวรรณคูหานะครับเด้อสุวรรณคูหาก็ฮิตกันคือกันนะครับช่วงนี้ นะครับค่ายเฮาอูเฮานะครับอูไปตุนก็ได้ไปติดหลายอยู่ แต่ว่าบ้านบางยานี่สี่เครื่องครับเดี๋ยวก็มีคันที่ห้าที่หกนะครับบ่เกินเดือนหรอกผมว่า คิดว่านะเพราะว่า ห่างกันบ่ถึงเดือนจักเทื่อนะครับแต่ละคัน เพราะมันเป็นคันที่สี่แล้วนะครับตัวนี้ ห้าสิบแรงเอาสีน้ำเงินนะครับ โอเคพี่น้องเฮาเฮาจังมาเบิ่งผลงานของเฮาตอนมันแล้วนะครับผม ว่ามันสิออกมาเป็นจังไดนะครับ โอ้ถุงเสื้อที่นั่น ลุงคินขโมยได้กี่ตัวแล้วขขโมยเสื้อได้กี่ตัวแล้ว
สีเขียวยังไม่เอาเลย
สีเขียวเหรอชอบสีส้มเหรอ สีส้มเนี่ยชอบมากใช่ไหม <laughs> นี่ นะครับ สีส้มไม่ได้ผลิตแล้วเขาเศร้าผลิต เขาสั่งแต่สีน้ำเงิน ก็เรียบร้อยนะครับเด้อตัวนี้ นะครับแล้วติดตั้งไปประมาณจักชั่วโมงกว่านะครับพอดีไฟบ่ค่อยแห้งนะครับเลยต่อตรง ใส่งานนะครับก็บ่โดนครับพี่น้องเสร็จคือเก่าแล้วก็สิไปต่อเลยนะครับตอนนี้ห้าโมงน้อยๆอยู่ ไปฮอดกุดจับก็ประมาณจัก ห้าโมงไปถึงหกโมงแล้วก็ติดไต้ไฟเฮ็ดจักชั่วโมงนึงก็น่าจะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลองระบบน้ำมันอยู่นะครับเด้อ แอล ห้าสิบ นะครับ สำหรับท่านใดนะครับช่วงนี้สั่งนะครับเด้อได้เดือนหน้านะครับเพราะว่างานเดือนนี้มันเต็มหมดแล้ว มื้อเช้าทางกุดจับกับ นาวังนะครับหนองบัวลำพูก็โทรมาสั่งนะครับ L แอล ห้าสิบ ทั้งสองคันเลยนะครับ แต่ว่าเดือนหน้านะครับจังได้เดือนเดือนพฤศจิกา นะครับเดือนธันวาก็หลายคันแล้วนะครับเมษาก็มีเอ้ยมกราก็มี ไปปลายเดือนก็สิขึ้นสายสกลนครนะครับเด้อ เสร็จจากนี้ก็สิไปกาฬสินธุ์นะครับห้วยเม็ก ขอนแก่นก็สิเป็นมัญจาคีรีนะครับ เอฟ ซี บ้านหนองแปนคันที่เกือบสิบคันแล้วครับบ้านหนองแปน เป็น แอล สี่สิบ นะครับ แล้วก็ชื่นชมกะที่เป็นบ้านน้องพักแว่นอีกนะครับมีแต่ เอฟ ซี เก่าเลยนะครับที่ที่ไปนะครับอันนี้ก็คันที่สี่ รอบต่อไปก็เป็น เอฟ ซี เก่าอีกนะครับ เพิ่นเห็นตัวอย่างกันอยู่ที่บ้านหนองผักแว่นนะครับ ไปบ่แม่นบ้านหนองผักแว่นห้วยเม็กนะครับเพราะว่ารอบต่อไปยังจะมาชื่นชมนะครับ นะครับเว้าผิดพี่น้องนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะลองระบบเอาเป็นถนนเลยเด้อตัวเชิญ นะครับช่องทางกันติดตามนะครับเด้อเบิ่งได้นะครับ YouTube นะครับเบิ่งวิดีโอได้ทุกมื้อนะครับบางมือสี่เครื่องบางมือสามเครื่องนะครับ บางมือก็ติดอยู่อูบางมือก็ติดออมแอมในโคราชนะครับ นะครับลองระบบน้ำมัน นะครับเดี๋ยวเก็บของเรียบร้อยแล้วจะไปเอาเอาออกไปพุ่นเลยเด้อเอาไปยกให้เบิ่งนะครับจะออกมาโชว์นะครับ รถมา รถมาพี่น้อง มาเลยครับ จราจรติดขัดพี่น้องยำแรงรถมันไหลจอดไว้หันละยกเลย มีสายไฟปะ บ่มีดอก นะครับคอสามารถยืดออกได้แต่ว่าเอาระดับนี้แหละครับกำลังงามแล้วก็แข็งแรงนะครับเวลาเขาเดินรถจังซี่มันก็สิบ่ได้โยกได้หยังนะครับเอาระดับที่ผมตั้งไว้ให้กำลังงามเลย บ่ต้องเอาออกมาหลายนะครับยกได้ทีละสอง สามผืนสี่ผืนห้าผืนแล้วแต่กองมันมันน้อยมันใหญ่นะครับ แต่กองมันใหญ่เขาก็ยกจากสองผืนแล้วกำลังงาม ถ้ากองมันน้อยๆเขาก็ยกใส่ใส่เท่าไหร่ใส่ไปเลยนะครับบ่เป็นหยัง ครับ แอล ห้าสิบ นะพี่น้องเด้อ นะครับ ช่องทางการติดตามนะพี่น้องแคปหน้าจอไว้ได้นะครับนี่ ไม่ดันไม่ดัน นะครับลองระบบน้ำมันให้พี่น้องเขาเบิ่ง แม่นบ่ท่วงหางก็ยกได้สำหรับผู้ใดมีเทรลเลอร์หรือว่าไอ้ ไอ้สลีนะครับ เขาไปถอดสลีไว้แล้วเขาก็ยกแต่อันนี้บ่ต้องท่วงหางก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาเขาตั้งไว้ให้มันบ่ต้องท่วงหางก็ได้ครับยกจากผืนสองผืนนะครับ ยกพร้อมงามพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ใดมี เป็นเทรลเลอร์หรือว่าสลีนะครับเขาบ่มีบ่มีตัวทวงเขาก็ยกได้ นะครับ ถ้าพี่พี่น้องญามันโง่ยพี่น้องก็เอาเสียบเข้าไปอีกนะครับบ่ต้องทวงหลังก็ได้นะครับ พอพอนะครับผม นะครับก็มีแถมเสือจับฉลากคือเก่าล่ะพี่น้องแถมสองตัวนะครับเสืออูเฮา มีสีเขียวสีน้ำเงินนะครับตามที่ว่าเฮานะครับสั่งมาล่ะ นะครับขั้นต่อไปนะครับอาจจะได้ไต่ไฟแท้ล่ะครับผมยกกุดจับด้วยพี่น้องเด้อไป ขั้นที่สองกันต่อนะครับหาสิบแรงเลยนะครับ